ถ้าพูดถึง Faker หรือเทพเจ้าแห่งเกม LoL หลายคนอาจจะนึกถึง skill การแบกทีมสุดโหด หรืออาจจะเป็นการพับจอที่ไวดุจปีศาจ แต่เดี๋ยวก่อน วันนี้เราไม่ได้จะมาแชร์ trick ความเก่งของเขา แต่เราจะมาแชร์เคล็ดลับการเพิ่มโฟกัสแบบ Faker กัน บอกเลยว่านอกจากจะใช้กับการเล่นเกมได้แล้ว มันยังช่วยสำหรับคนที่ต้องทำงานที่บ้าน หรือการ work from home ได้อีกด้วยนะ เริ่มกันที่ข้อแรก การจัดโต๊ะให้เป็น Battle Station Faker เคยบอกว่าเราห้ามนั่งทำงานบนเตียงเด็ดขาด เพราะเมื่อเราอยู่บนเตียงเมื่อไหร่ คนเราจะเข้าสู่โหมดการนอนทันที คุณจะต้องลุกไปนั่งทำงานที่โต๊ะ โดยอาจจะลองจัดโต๊ะเก้าอี้ให้มี feel เหมือนสนามรบของเกมเมอร์ โดยที่มีทั้งเมาส์เทพๆ คีย์บอร์ดเทพๆ เก้าอี้เทพๆ แล้วจะรู้เลยว่าโฟกัสมาเต็มจัดๆ ข้อต่อมาการแบ่งเวลาทำงาน Faker เคยบอกว่าเราอย่าหักโหมจนเกินไป ให้ลองใช้สูตร เก้าสิบ นาทีทำงาน บวก สิบ นาทีพัก ซึ่งมันจะช่วยให้สมองของเราไม่พังเหมือนกับเราแพ้ rank ติดกัน สิบ ตาติด เรื่องการกินนี่ก็โคตรจะสำคัญเลย ถ้าอยากให้สมอง bright ต้องเน้นของดีเข้าไว้ โดย Faker แนะนำเอาไว้ว่าต้องกินโปรตีนเยอะๆ ดื่มน้ำเยอะๆ สมองจะได้ไม่เบลอ แต่ถ้าเกิดคุณกินของทอดหนักๆ ก็ระวังว่าจะเพลียจนทำงานได้ไม่กี่นาทีก็หมดแรงซะแล้ว และข้อสุดท้ายต้องออกกำลังกาย ห้ามขี้เกียจ แม้ Faker จะต้องนั่งเล่นเกมวันละสิบกว่าชั่วโมง แต่เขาเองก็ลุกขึ้นเดินตลอดนะ แค่การเดินรอบบ้านหรือยืดเส้นยืดสายทุกชั่วโมง แค่นี้สมองเราก็ตื่นตัว พร้อมที่จะกลับไปทำงานได้ต่อแล้ว ใครอยากเทพเรื่องโฟกัสแบบเทพเจ้า Faker ก็ลองเอาวิธีเหล่านี้ไปทำตามกันดู แล้วถ้าเกิดคุณมี trick อื่นๆ อย่าลืมมาแชร์ในเว็บบอร์ด CTRL G ของพวกเรากันด้วยนะครับ